สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมก็คงจะไม่ยาวมากนะผม คือ พอดีมีมือใหม่เนี่ยเขาถามผมค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะเกี่ยวกับดอกตัวเมียของเมล่อนนะว่า ดอกตัวเมียที่เป็นอดอกแฝดกับดอกที่ไม่แฝดเนี่ยอันไหนดีกว่ากันนะครับผมไอ้คำว่าดอกแฝดเนี่ยก็คือดอกที่มันมาจากแขนงเดียวกันนะเนี่ยสมมติว่าหนึ่งแขนงของเราเนาะออกจากต้นมาปุ๊บแล้วมันมีดอกตัวเมีย ก็คือ คือมันจะมีดอกตัวเมียอีกตัวอีกตัวหนึ่งเนาะซึ่งเป็นออกมาคู่กันไม่ว่าจะเป็น แฝดแบบแยกดอกหรือว่าแฝดเป็นยังไงเป็นเหมือนแฝดสยามครับผมเป็นดอกมีเป็นสองดอกแล้วมันเชื่อมติดกันนะผมเนาะ แบบนี้ครับผมที่เรียกว่า ดอกแฝดนะผมดอกตัวเมียแบบแฝดแล้วมือใหม่ค่อนข้างเยอะผมที่ถามผมว่าเฮ้ยดอกแฝด เราผสมไปพร้อมกันทั้งสองดอกได้เลยไหมอะไรเงี้ยเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมือใหม่เนี่ยจะจะเจอดอกแฝดแล้วแล้วก็จะรู้สึกตื่นเต้นกันเนาะเพราะว่า มือใหม่ก็คิดจะคิดว่าเฮ้ยต้นที่มันออกดอกแฝดเนี่ยจะเป็นต้นที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะก็เวลาเห็นดอกแฝดที่เราในในต้นที่เราปลูกได้เนี่ยก็จะจะคิดว่าเฮ้ยมันเฮ้ยต้นเราแสดงว่าเฮ้ยมันสมบูรณ์นี่นะเฮ้ยดอกได้ดอกแฝดด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่าอย่างดอกแฝดก็จะเป็นอย่างนี้นะผมเนาะ ออกจากแขนง นี่เนาะแขนงมัน ปึ๊บแขนงออกมาจากต้นเสร็จแล้วนี่มีดอกสองดอกครับผม เนาะเป็นแบบนี้เนาะดอกแฝดที่ ส่วนใหญ่เราจะเจอกันนะครับผม แล้วมือใหม่นะที่ถามผมว่าเฮ้ยมีดอกแฝดนี่มันดีใช่ไหมต้นมันสมบูรณ์ใช่ไหม ผมจะตอบว่าบางทีก็ไม่เสมอไปนะครับผมว่าการมีดอกแฝดในต้นของเราเนี่ย ก็อาจจะเป็นทางยีนหรือว่าพันธุกรรมของเขาเนาะที่ อาจจะมีดอกแฝดออกมาบ้างเนาะบางสายพันธุ์อ่ะอย่างพี่ๆมือเก่าๆแล้วเนี่ยก็ที่ปลูกมานานนะก็จะรู้แล้วเนาะเพราะบางสายพันธุ์เนี่ย คือมันจะชอบออกดอกแฝดคู่ออกมาอยู่แล้วครับ ถ้าตามทัศนคติของผมนะหรือว่ามุมมองของผมผมชอบดอกแฝดไหม เอาตรงๆนะผมไม่ค่อยชอบนะผมเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันมันจะแบ่งอาหารกันนะเนาะ แทนที่มันจะออกมาในแขนงเนี่ยเพียงดอกเดียวแล้วดอกมัน ได้รับอาหารเต็มที่เพียงดอกเดียวนะผมรู้สึกว่ามันจะสมบูรณ์มากกว่านะผมซึ่งบางทีแบบมันออกมาสองดอกแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันแบ่งอาหารกัน แล้วก็ดอกมันเหมือนมันจะเล็กลงนะผมเนี่ยตรงกระเปาะอะไรพวกเนี้ย เหมือนมัน drop ลงแล้วผมถ้าเป็นใน เอ่อในแขนงเนี่ยมันมีแค่ดอกเดียวนะผมว่ากระเปาะมันใหญ่กว่าครับผมเนาะ บางต้นมันก็ เป็นดอกแฝดเยอะเนาะตามสายพันธุ์ของเขานะอย่างเงี้ยต้นนี้ก็ ดอกแฝดเยอะนะเนี่ย เนี่ยนี่ก็แฝด ขึ้นไปนี่ผมเด็ดส่วนใหญ่จะเด็ดออกหมดแล้วนะ ก็จะเป็นแฝด อ่ะอย่างเงี้ยดูแฝดของเขา เนี่ย นี่แขนงบนๆนะผมนี่แฝดสามก็มีนะผมเนาะ ก็แล้วแต่สายพันธุ์เนาะบางสายพันธุ์ก็ จะเป็นดอกแฝดในต้นไหนค่อนข้างเยอะนะผมบางสายพันธุ์ก็ไม่ค่อยมีดอกแฝดนะผมหรือว่ามีดอกแฝดบ้างนิดๆหน่อยๆเนาะก็แล้วแต่ สายพันธุ์ของเขานะผม ว่าจะมีดอกแฝดเยอะหรือเปล่า อย่างดอกแฝดคู่นี้เนาะผมผสมแต่ ดอกนี้นะผมดอกซ้ายนะดอกขวาผมไม่ได้ผสมนะ เนี่ย ดอกที่ผสมก็จะขยายนะผมดอกนี้ผมผมไม่ผสมนะเพราะว่าผม ไม่ไว้คู่ครับผมผมก็เด็ดออกเนี่ย ก็เหลือ หนึ่งลูกนะครับแบบนี้ ดอกแฝดถ้าเราจะผสมทั้งสองดอกนะแล้วก็เอาไว้ทั้งสองลูกนะที่จริงก็ไว้ได้ไม่ผิดกติกาผมสำหรับคนที่ชอบ เอ่อความแปลกนะอาจจะแบบ ตัดไปขายแบบคู่อ่ะเนาะ ส่วนใหญ่มือใหม่จะจะชอบกันนะครับผมแต่ถ้าเราปลูกเพื่อขายเนี่ยถ้าเราจะไปไว้ ไว้แฝดอย่างเงี้ยแล้วยังไงแล้วเราก็ต้องขายแยกกันอ่ะผมแนะนำว่าเอาไว้ลูกเดียวดีกว่าครับ อย่าอย่าไปไว้ลูกแฝดอย่างนี้นะถ้าเราจะอยากได้สองลูกแบบเอาไปขายแยกกันนะก็ ให้ถ้าจะไว้สองลูกในต้นเดียวก็ไว้ไว้แยกแขนงกันดีกว่าเนาะไว้สองลูกแบบลูกติดกันแบบเนี้ยมันลูกมันขยายได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผมเนาะมันจะสู้เราไว้สองลูกแบบแยกแขนงกัน ไม่ได้ครับผม ไว้แขนงแยกกันมันจะลูกใหญ่กว่าถ้าเราไว้สองลูกนะแต่ถ้าเราไว้สองลูกแฝดแบบเนี้ยลูกมันจะไม่ค่อยโต มากเท่าไหร่ครับผมจะสู้สู้แบบไว้สองแขนงแขนงก็ลูกไม่ได้ครับผม แต่ถ้าเราจะไว้แฝดแบบอย่างเงี้ยเนาะ จะไว้เพื่อความสวยงามก็อันนี้ไม่ว่ากันนะผมก็ทำได้อยู่แล้วครับผมบางคนชอบ บางคนอาจจะเจอดอกแฝดที่เป็นแฝดสยามเนาะก็จะไว้กันนะครับผมเนาะแต่บางทีแฝดสยามก็ โครงสร้างการเชื่อมติดของ ของลูกมันอะบางทีแบบ ตรงเนื้อตรงเนื้อเนื้อที่มันเชื่อมติดกันอะมันบางเกินไปผมตอนตอนมันขยายบางทีมันชอบฉีกเนาะแล้วมันก็จะเสียหายครับผมเนาะถ้าจะไว้แฝดแฝดสยามเนี่ยลองลองดูตรงจุดเชื่อมกันสักนิดนึงเนาะพยายามเลือกเนื้อลูกที่เนื้อมันเชื่อม ระหว่างกันนะให้ให้ติดกันเยอะๆหน่อยเนาะโดยตัวประสานนะมีพื้นที่ติดกันเยอะๆหน่อยครับผมถ้าถ้ามัน ตัวประสานติดกันระหว่างลูกกับลูกมัน มันเชื่อมกันเป็นรอยใหญ่นะมันมันตอนขยายลูกอะมันจะไม่ค่อย มันจะไม่ค่อยแตกหรือว่าฉีกออกจากกันนะผมเนาะแต่ถ้ารอยเชื่อมมันแบบบางๆแบบติดกันนิดเดียวนะเวลามันขยายนะมันชอบฉีกออกจากกันนะผมเนาะลูกนั้นก็จะเสียหายไปผม บางคนที่ไว้แฝดสยามอ่ะแล้วเขาเขียนลายด้วยเนี่ยโอ้โหมันสวยมากครับผมเนาะถ้าลูกมัน balance กันสองลูกแล้วแบบดูสมมาตรนะแล้วเขาเขียนลายเพิ่มเข้าไปเนี่ย โหสวยมากผมเขียนหัวใจคู่แล้วแบบ ยังไงดูแบบเชื่อมกันอ่ะเออมันมันสวยครับผมเนาะถ้าทำแบบนั้นได้ก็ก็ถือว่า โอเคนะเพิ่มมูลค่าให้เราได้ ได้ดีเลยนะผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เรื่องของดอกเดี่ยวหรือว่าดอกแฝดนะก็อันนี้เป็นแค่มุมมองของผมเฉยๆนะผมเนาะเพื่อนๆอาจจะมีมุมมองที่แตกต่างอะไรก็ก็ว่ากันไปนะผมเนาะสำหรับผมแล้วผมผมมองว่าดอกแฝดอะมันอาจจะ ไม่ใช่ว่าไม่ดีหรอกก็ดีละเนาะอาจจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนี่แหละเนาะอาจจะไม่ บางคนอาจจะเห็นตรงตามผมหรือว่าอาจจะเห็นต่างก็อันนี้ไม่เป็นไรครับผมเนาะเราอยู่ที่เรานะผมความต้องการของเรามากกว่าเนาะว่าเราชอบหรือไม่ชอบนะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงจะไม่ไม่พูดมากแล้วเนาะเพราะว่าตอนนี้ร้อนมากครับผมเพราะว่า บ่ายโมงครับผมเนี่ยผมอยู่ในโรงเรือนประมาณห้านาทีสิบนาทีเนี่ยร้อนมากครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ โอเคขอบคุณครับ